เห็นนางเงียบๆอย่างเงี้ยกินเรียบนะคะ
เธอเธอดูยายคนนั้นสิ มาวัดบ่อยๆ สงสัยมีปัญหากับผัวแน่ๆเลยว่ะ
นั่นแหละเธอคนเรามาวัดนะถ้าไม่มีปัญหาไม่มากันหรอกเนอะ โอ้ยนึกว่าได้ยินคนเรานี่แปลกเนอะพอมีความทุกข์เนี่ยเข้าวัดพอมีความสุขเนี่ยไม่เคยเข้าวัดกันเลยเนอะ
อืม แกก็เหมือนกันแหละ ถ้าผัวแกไม่มีเมียน้อยนะ แกก็ไม่เข้าวัดหรอก แกเข้าที่ไหนล่ะ
อ้าวนางอ้อยเนี่ยไม่มีคนได้นินทานินทากันเองซะแล้วนางนี่เนี่ย
อ๋อ ล้อเล่นล้อเล่น
โอ้โห
อย่าคิดมากนะ
คุณน้องคะขอนั่งด้วยคนได้ไหมคะ
ได้ค่ะตามสบายเลยจ้ะ
บ้านอยู่แถวไหนอ่ะ บ้านอยู่ใกล้ๆแถวนี้เหรอ เห็นมาบวชที่นี่บ่อยๆอ่ะ บ้านอยู่แถวนี้เหรอจ๊ะ
เปล่าหรอกจ้ะบ้านฉันอยู่ไกล อยู่ถึงโคราชแน่
อุ้ยอยู่ตั้งไกลมาบวชถึงนี่เลยเหรอจ๊ะมีปัญหาชีวิตหรือเปล่าจ๊ะ
อืมก็มีบ้างค่ะ เรื่องงานเรื่องครอบครัวค่ะ
สงสัยผัวมีเมียน้อยแน่ๆ
อืม ถ้าไม่มีปัญหา ถ้าไม่งั้นก็ไม่มาบวชหรอก พูดตลกกันเหรอคะ
เปล่าค่ะคือคือจะชวนคุณน้องไปกวาดลานวัดด้วยกันนะคะไปด้วยกันไหมคะ
ดีค่ะกวาดแถวไหนเหรอคะ
แถวหน้าองค์พระนู่นจ้ะ ได้บุญดีนะจ๊ะ
ดีค่ะดีไปค่ะ
ค่ะ
พี่สองคนมาปฏิบัติธรรมที่วัดนี้บ่อยเหรอคะ
ใช่จ้าเรามาช่วยกันขัดเกลาจิตใจสะสมบุญเอาไว้จะได้ไปนิพพานค่ะ
ฉันสองคนน่ะชอบมาทำบุญที่นี่ทุกวันพระแหละ คนแถวเนี้ยเขาไม่มาทำกันหรอก เขามัวแต่บ้าอบายมุขอะไรกันเนี่ย น่าเบื่อ
สู้เข้าวัดมาเมาคนไม่ได้
อะไรนะจ๊ะ
อ๋อ สาวมันบอกว่า อืม สู้เข้าวัดมาขัดเกลาจิตใจไม่ได้
ใช่จ้าเรามาช่วยกันขัดเกลาจิตใจจะได้สบายใจดีขึ้นจ้า
ก็ดีนะจ๊ะ จะได้ได้บุญมากดี สาธุสาธุกับพี่ๆสองคนด้วยนะคะขออนุโมทนาบุญจ้า
สา ธุ สา
สาธุ
สา
แล้ว เจออีกแล้ว แล้วแม่สาวน้อยคนนั้นน่ะหายไปไหนล่ะเธอ
อ๋อ สงสัยแอบไปคุยกับไอ้พ่อไม้ลูกติดแน่เลยเธอ
เฮ้ยจริงเหรอ เด็กสมัยนี้ไวไฟเนอะ
อืม
คงไม่มั้งคะ เห็นไปจัดดอกไม้ในศาลา คงไม่มีเวลาว่างไปนั่งคุยกับใครหรอกค่ะ
อ๋อเหรอจ๊ะ
เอาแล้วแก สงสัยผัวทิ้งแน่ๆทำเป็นหน้าเศร้ามาเลย
เออใช่ สงสัยผัวมีเมียน้อยแน่ๆเลยแก
เออใช่แบบเนี้ยผัวทิ้งแน่ๆผัวเป็นเมียน้อยแน่ๆเลยแกเนาะ
อืม
เวลาว่างกันนักเหรอคะคุณพี่ ถึงได้มานั่งนินทาคนโน้นคนนี้ ขนาดใส่ชุดขาว รับศีลแปด ยังทำให้คุณพี่ทั้งสองคน สงบปากสงบคำไม่ได้เลย ขนาดนุ่งขาวห่มขาว ยังไม่วายจะนินทาชาวบ้านเขาเลยนะคะ
เปล่านะคะคุณน้องเล่าสู่กันฟังเฉยๆค่ะคุณน้อง
เล่าเรื่องผิดๆสิคะ ผัวฉันป่วยเป็นโรคมะเร็ง ฉันจึงมาวัดทุกวันพระ เพื่อส่งบุญให้เขาได้หายไวๆไหนบอกว่ามาวัดทุกวันพระ เพื่อช่วยขัดเกลาจิตใจให้คนอื่น ที่เข้ามาปฏิบัติธรรม ฉันว่าคุณพี่ทั้งสองนะคะ ช่วยขัดเกลาจิตใจของตัวเองก่อนจะดีไหมคะ ถ้าว่างมากนัก ก็ปิดวาจา ตั้งใจปฏิบัติธรรมจะดีกว่าไหมคะ ทุกคนที่มาก็รับศีลจากพระสงฆ์กันแล้วทั้งนั้น อย่าสร้างกรรมด้วยวาจาอีกเลยค่ะ
โอ้เธอเมื่อวานนี้น้องอ้อยจะไปทำบุญมาโอ้ปิติมากเลยวัดสวยสวยฉันชอบมากเลยเธอ
อุ้ยเสียดายจังฉันไม่ได้ไปด้วย
โอ้โหเราไม่ไป
ฉันไม่ว่างนะสิ
อืมอ้าวเด็กสองคนจะไปไหนกันเหรอจ๊ะ
จะไปหาซื้อของขวัญวันแต่งงานพ่อกับพี่น้ำหนึ่งค่ะ
อะยายน้ำหนึ่งจะแต่งงานแล้วเหรอเนี่ยไม่รู้จริงๆนะเนี่ย
ใช่ค่ะคุณป้า พรุ่งนี้จะจัดงานเล็กๆที่บ้านพี่น้ำหนึ่งค่ะ แต่จริงๆ คุณพ่อจะจัดให้งานใหญ่ๆ แต่พี่น้ำหนึ่งบอกว่าจัดเล็กๆก็พอค่ะ
ฮะ รีบแต่งท้องกันแต่งหรือจ๊ะ
ไม่ได้ท้องค่ะ แต่พ่อกลัวว่าพี่น้ำหนึ่งจะเสียหาย ก็เลยจัดงานแต่งให้ คนปากบอนจะได้ไม่เอาไปพูด พูด
อ่ะใครนะ ชอบเอาเรื่องคนอื่นไปพูดแย่จังเลยเนาะ
ใช่ค่ะ แย่มากๆเลย พวกหนูไปซื้อของขวัญก่อนนะคะ
พรุ่งนี้คุณป้าสองคนจะไปไหมคะ
ไป
ไปจ้า
จ้า
งั้นหนูขอตัวไปซื้อของขวัญก่อนนะคะ
จ้า
จ้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้าจ้าบ๊ายบาย โอ้
ท้องแน่ๆเลยว่ะ
ท้องแน่ๆเธอว่าไหมชัวร์
อืมชัวร์โอเค
ร้อยเปอร์เซ็นต์ชัวร์ปั๊บ
เมื่อกี้หนูอยากจะพูดจริงๆเลยพี่แพรวา คันปากมากเลย
พี่ก็อยากจะพูดนะ แต่เราเป็นเด็ก ไปว่าผู้ใหญ่ก็คงจะไม่ดี ทั้งๆที่รู้ว่าป้าสองคนนั้นอะ เป็นคนเอาเรื่องพี่น้ำหนึ่งกับพ่อไปพูดในทางที่เสียหาย แต่เราก็พูดอะไรไม่ได้
ไม่ดีเลยเนาะ ป้าสองคนนั้นจะรู้ไหมว่าทำให้คนอื่นเดือดร้อน พ่อต้องแต่งงานกับพี่น้ำหนึ่ง
พี่ว่าก็ดีนะ เราจะได้พี่น้ำหนึ่งมาเป็นแม่เลี้ยง พี่อะชอบพี่น้ำหนึ่งมาก พี่น้ำหนึ่งเป็นคนใจดี นิสัยก็ดี พ่อก็คงจะมีความสุข
พี่ว่า พ่อชอบพี่น้ำหนึ่งไหม
พี่ไม่รู้นะ แต่พี่ว่า วันข้างหน้าพ่อต้องรักพี่น้ำหนึ่งแน่
ทำไมพี่คิดว่า พ่อจะต้องรักพี่น้ำหนึ่งเหรอ
ก็คิดง่ายๆเรายังรักพี่น้ำหนึ่งเลยแล้วพ่อจะไม่รักเหรอ
อืมใช่